สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางนะครับลาวสตาร์ VIP ลาวกาชาดดาวโจนส์ซึ่งก็ไม่ได้ลงให้หลายวันแล้วนะครับ ก็มาตามแนวทางใหม่กันเลยนะครับวันที่ สิบแปด เดือน สิบ นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณ การวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาตามกันเลยเนาะไม่เสียเวลานะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์ VIP นะครับแล้วก็ ลาวกาชาด ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ VIP นะครับ วันนี้มีใครได้บ้างลาวสตาร์เต็มๆเลยเนาะนะครับลาวสตาร์ ออกเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้ก็เจาะให้ที่เน้นที่เลขสี่ ปันให้ที่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เนาะ ก็เข้าเต็มๆนะครับใครได้บ้างเนาะก็ คอมเมนต์ ทักทายกันด้วยเนาะนะครับก็ จะได้รู้เนาะว่ามีสมาชิก เอฟ ซี ได้กันนะครับก็หลายท่านนะครับเข้ามาดูก็ประมาณสี่ร้อยกว่าท่านเนาะมีมีใครได้หรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ก็ แนวทางลาวทีวีลาว เอช ดี แล้วก็ลาวสตาร์นะครับเป็นคลิปนั้นก็ได้กัน ก็เข้ากันหมดเนาะนะครับ เอช ดี ก็เข้าสามสองนะครับตัวเจาะ <coughs> เรามาดูแนวทางลาวสตาร์ VIP นะครับวันนี้นะครับชุดวินนะครับ ได้เลข ศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ด นะครับสตาร์ V เนาะศูนย์หนึ่ง ห้าหกเจ็ดกับเลขเด่นก็ เลขศูนย์ กับเลขหนึ่งก็ยังเน้นที่เลขศูนย์อยู่นะครับ ก็จับไปสี่ชุดนะครับจะเป็น จับไปที่ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับใครจะเพิ่มเติมไปอ้าวผมก็เขียนเป็นเจ็ดไปเลย ไม่เป็นไรเนาะนะครับ ศูนย์ห้าศูนย์หก ใครก็เพิ่มไปเลยนะครับศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะครับ เขียนเพิ่มไป ส่วนเลขหนึ่งนะครับผมก็จับไปที่ หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหก นะครับส่วนสามตัว นะครับส่วนสามตัว จับไปที่ ห้าศูนย์หก ครับเพราะว่าแนวทางผมจะจับที่ศูนย์หกนะครับ ผมไปเขียนศูนย์เจ็ดเนาะ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็เน้นในที่เลขศูนย์นะครับก็จับให้สามชุดแล้วนะครับห้าศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะครับ ใครชอบเลขหนึ่งก็จับที่เลขหนึ่งเนาะนะครับก็จะเป็นหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับ ไหนๆเขียนไปแล้วก็เขียนเพิ่มไปอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันเนาะนะครับหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับก็ตามนี้สำหรับแนวทางลาวสตาร์ vip ตัวที่ลาวกาชาดนะครับลาวกาชาด วันนี้ชุดวินได้เลข ห้าหก แปดเก้าศูนย์ เลขเด่นนะครับได้เลขห้ากับเลขหกนะครับวันนี้ก็ ตัวที่ผมเน้นให้ ก็เน้นให้ที่ เลขห้านะครับก็จะจับให้ สี่ชุด ก็จะเป็นห้าแปด ขอไปกับห้าเก้ากับห้าศูนย์ แล้วก็ หกเก้า แล้วก็หกศูนย์ สามตัว ผมจับไปที่ ผมจับผิดนะเนี่ย ก็เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเนาะก็จะเป็น ห้าแปด หกแปด นะครับหกชุดไปเลยนะครับ ส่วนสามตัวนะครับจับไปที่หกห้าแปดหรือหกแปดห้าก็ได้นะครับ ตัวที่ผมเน้นให้ก็คือห้าแปดนะครับห้าแปด จุดรองก็หกแปด นะครับห้าแปดแปดนะครับ ครับต่อที่ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์นะครับชุดวินนะครับชุดวินได้เจ็ดศูนย์ สามสี่ห้านะครับ เจ็ดศูนย์ สามสี่ห้านะครับเลขเด่นก็ได้เลขเจ็ดกับเลขศูนย์ วันนี้ทำไมศูนย์ติดเยอะจังนะครับผมเน้นในที่เลขศูนย์นะครับ ก็จับสามไปเลยเนาะมันจับสามไปแล้วนะครับก็จะเป็นเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์ห้า นะครับตัวที่ผมเน้นให้คือแถวเลขศูนย์นะครับจะเป็นศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้านะครับ ส่วนสามตัวผมจับไปที่ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าหรือแปดห้าศูนย์ก็ได้ก็ตัวนี้เนาะ ห้าศูนย์ หรือใครจะเอาสามตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับ วันนี้ติดหนึบเลย ครับก็ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก็เจ็ดศูนย์นะครับหรือว่าใครจะ เอาสามตัวตัดเล่นก็ได้แต่ชุดรองนะครับผมจับที่เลขห้ามันก็จะเป็นเจ็ดห้าเนาะตัวนี้ก็ ชุดนี้ก็ศูนย์หก ชุดที่ติดก็จะเป็นชุดนี้นะครับ หนึ่งหกชุดรอง ครับก็ตามนี้ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ต่อไปนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ สิบแปดเดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ